คุณพูนผลอัศวเหม ประธานคณะกรรมการเครือข่ายทสมจังหวัด Samutprakan ได้จัดโครงการทสมโดยมีชื่อเรียกว่าเราคือทสมและทสมจูเนียร์เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกที่ดีเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของจังหวัด Samutprakan ทสมหรืออาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน เป็นโครงการให้บุคคลและเยาวชนที่มีความสนใจ ต้องการเป็นผู้อุทิศตนในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ปลูกฝังจิตสำนึกพร้อมตระหนักเข้าใจถึงปัญหา และรู้วิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเหล่าชุมชน ซึ่งกิจกรรมในงานนี้มีฐานให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง การคัดแยกขยะตามหลัก 3R พร้อมทั้งพูดคุยและรับฟังแนวคิดการแก้ไขจากวิทยากรที่มาร่วมบรรยายให้ความรู้กับเหล่าทสม อีกทั้งกิจกรรมในครั้งนี้ คุณพูนผลอัศวเหมมีความตั้งใจจริง พร้อมสนับสนุนและผลักดันในการร่วมกันสร้างเครือข่ายทสม เพื่อต้องการผู้ที่มีจิตอาสามาช่วยดูแลเป็นหูเป็นตาให้กับชุมชนและจังหวัด Samutprakan ภายใต้แนวคิดที่ว่าธรรมชาติที่ดีคือสุขภาพที่ดี